ที่บ้านของนายสมพงษ์เลขที่ สี่สิบสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเปิดเป็นร้านค้าขายของชำ มีสุนัขตัวหนึ่งชื่อเจ้าเตี้ยที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิด ที่เดิมมีอยู่ด้วยกันสองตัวแต่ได้ตายไปนานแล้ว จึงเหลือเพียงเจ้าเตี้ยตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งเป็นสุนัขที่ค่อนข้างจะเชื่อง เชื่อฟังเจ้าของ และที่โดดเด่นคือเจ้าเตี้ยจะมี ยี่สิบ นิ้ว โดยนายสมพงษ์เจ้าของสุนัขเชื่อว่าเจ้าเตี้ยเป็นสุนัขที่เป็นมงคลและหายาก เนื่องจากสุนัขทั่วไปนั้นจะมีนิ้วแค่ สิบแปด นิ้วโดยนิ้วที่งอกออกมาดูดูแล้วคล้ายกับเดือยไก่ชนมีความแหลมแต่นิ่ม นายสมพงษ์ยังบอกอีกว่าเคยได้ยินมาว่ามีสุนัข ยี่สิบ นิ้วเป็นหมาที่ฉลาดรักเจ้าของซื่อสัตย์เป็นเพื่อนตายใครมีไว้จะโชคดีให้โชคลาภขณะที่ลูกของนายสมพงษ์คือน้องเอ๋ได้เขียนหมายเลขศูนย์ถึงเก้าให้เจ้าเตี้ยคาบแต่เจ้าเตี้ยไม่คาบตัวเลขกลับใช้การดมและใช้เท้าเขียนเลขสองใบเมื่อเปิดออกดูได้ตัวเลข ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ซึ่งคอหวยต่างจะนำไปซื้อสลากลอตเตอรี่ในงวดที่จะมาถึง สิบหก กรกฎาคมนี้ ทีมข่าวไทยก็นิวส์รายงาน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยในรายการผู้ว่าพบประชาชนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีและ ซี ที วี จันทบุรีว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดจันทบุรีพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากการคัดกรองเชิงรุกหลังจากรัฐบาลได้ประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัดส่งผลให้แรงงานที่เป็นคนจันทบุรีในพื้นที่ สิบ จังหวัดและพื้นที่แพร่ระบาดกลับมาในภูมิลำเนาผู้ติดเชื้อบางคนไม่แสดงอาการและได้นำเชื้อกลับมาในหมู่เครือญาติทำให้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่ทางด้านจังหวัดจันทบุรีจึงได้เปิดโรงพยาบาลสนามจันทร์ประชาร่วมใจบ้านจันทร์เขลมอำเภอเขาคิชฌกูฏอีกรอบหนึ่งเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการน้อยและผู้ป่วยที่เป็นคนจันทบุรีแต่ทำงานในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งมีปัญหาเรื่องเตียงรักษาไม่เพียงพอเป็นการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมหลีกเลี่ยงความแออัดของโรงพยาบาลสนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี อย่างไรก็ตามคนจันทบุรีที่เดินทางกลับมาภูมิลำเนาหรือมีญาติพี่น้องเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านและอสมติดตามพร้อมกับแนะนำการกักตัวอยู่บ้านเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดถ้ามาจาก สิบ จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดต้องแสดงหลักฐานผลการตรวจเชื้อโรคโควิดภายใน สาม วันและใบรับรองการฉีดวัคซีนซึ่งหากไม่มีต้องตรวจหาเชื้อและกักตัวเองที่บ้าน สิบสี่ วัน อย่างไรก็ตามในส่วนของการขนส่งสินค้าทางการเกษตรและอาหารจากพื้นที่จันทบุรีเข้าสู่พื้นที่ชั้นในสามารถเดินทางได้แต่ต้องมีใบรับรองจากอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าของสถานประกอบการเพื่อแสดงเหตุความจำเป็นในพื้นที่ล็อกดาวน์ สิบ จังหวัด ส่วนด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนั้นยังคงเปิดตามปกตินักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดสามารถเข้าพักที่โรงแรมรีสอร์ทได้ตามปกติแต่ต้องลงทะเบียนและกรอกข้อมูลตามที่จังหวัดกำหนด ส่วนนักท่องเที่ยวที่มาจากพื้นที่ สิบ จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดต้องแสดงหลักและตรวจคัดกรองที่บริเวณด่านตรวจระหว่างเมือง ห้า จุดซึ่งอาจจะไม่สะดวกแก่นักเดินทางในช่วงนี้ จรัญ บรรยงเสนา รายงาน สองนักกีฬาโต้คลื่นทีมชาติไทย โอ๊ตณัฐพงษ์โพนพรัตน์กับดาวนางสาวสิริพรแก้วดวงงาม ออกเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ท่าอากาศสุวรรณภูมิโดยสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบิน เจ แอล ศูนย์ สาม สี่ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีนายศักดาสกุลแฟงเป็นโค้ชและนางสาวพันนิพามั่งมีผลเจ้าหน้าที่ร่วมเดินทางไปพร้อมกัน สำหรับสองนักกีฬาวินเซิร์ฟไทยผ่านการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วและจะถูกกักตัวตามมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นเวลา ห้า วันก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในศึกโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึง แปด สิงหาคมนี้ โดยน้องดาวนางสาวสิริพรแก้วดวงงามจะแข่งขันในรุ่น เอส อาร์ เอ็กซ์ หญิงและโอ๊ตณัฐพงษ์โพนพรัตน์จะแข่งขันในรุ่น อาร์ เอส เอ็กซ์ ชาย นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี รายงาน นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานมอบบ้านกาชาดเพื่อผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ให้กับนายประจักษ์สาพัฒน์อายุ ห้าสิบ ปีบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลโพสีสว่าง อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีทันตแพทย์หญิงสิริรัตน์สิริมาศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวรายงานโดยโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกนานับประการต่ออาณาประชาราษฎร์ทั้งแผ่นดินโดยนายประจักษ์สาพัฒน์พร้อมกับภรรยานางประมวลสาพัฒน์ได้กล่าวขอบคุณเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมแสดงความรู้สึกว่าตื้นตันใจพูดไม่ออกเป็นครั้งแรกที่มีบ้านซึ่งตลอดชีวิตที่ผ่านมานั้นอาศัยกระต๊อบอยู่มาโดยตลอด สุเทพลอยแก้วรายงาน นายประยูร พมะสหกรณ์จังหวัดสตูลเป็นประธานโครงการประชุมบูรณาการการขับเคลื่อนแผนบริหารจัดการสินค้าเกษตรจังหวัดสตูลโดยมีนายบุญเสียนหนูบุญผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์พร้อมกับเจ้าหน้าที่สหกรณ์จังหวัดสตูลสำนักงานเกษตรและสหกรณ์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดประธานหอการค้ากรรมการผู้จัดการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีสตูลวิสาหกิจเพื่อชุมชนจำกัด และผู้แทนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรห้าแห่งเข้าร่วมในการประชุม ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อกำหนดแนวทางการบริหารจัดการสินค้าเกษตรระดับจังหวัดให้สอดคล้องกับแนวทางการขับเคลื่อนระบบตลาดนำการผลิตและการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนแผนงานบริหารจัดการสินค้าเกษตรระดับจังหวัด และร่วมให้ความเห็นต่อแผนที่จะนำเสนอต่อคณะอนุกรรมการพัฒนาเกษตรและสหกรณ์ระดับจังหวัด ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดนโยบายตลาดนำการผลิตภายใต้ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนภาคการเกษตรปฏิรูปภาคการเกษตรโดยการส่งเสริมการผลิตการพัฒนาสินค้าเกษตรและสนับสนุนการตลาดโดยใช้หลักการตลาดนำการผลิต ซึ่งจะให้ความสำคัญตั้งแต่การวิเคราะห์ความต้องการของตลาดทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพเพื่อเชื่อมโยงกับการวางแผนการผลิตและนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการจัดการผลผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดตลอดจนส่งเสริมด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมแก่เกษตรกรรวมถึงสถาบันเกษตรกรอย่างต่อเนื่องโดยการพัฒนาในทุกด้านจะยึดเกษตรเป็นศูนย์กลางและคำนึงถึงประโยชน์ของเกษตรกรเป็นหลักมุ่งเน้นเพิ่มศักยภาพของเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรมืออาชีพสามารถประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นิตยาแสงมณีรายงาน